สวัสดีค่ะ ยินดีเข้าสู่ช่องภูผ่องยาพา family นะคะ มาดูนะคะ แข่งอะไรกันเนาะแข่งกันถอนมัน น้องโจ้สู้สู้น้องโจ้สู้สู้ปาดส่องไดนอน้ำแล้ว โจ้อันดับสองนะคะ ตอนนี้น้องโจ้กกอกอันดับสอง
ออน
ยายเพิ่นมาให้กำลังใจ ยายน้องโจ้บ่าวนุสู้สู้บ่าวนุสู้สู้จ้าเอ็มเจ้าคือไปลัดเครื่องลัดกลางสั่นเจ้าคือบ่ไปเริ่มต้น <laughs> ถอนมันนะคะ ถอนมันนะคะ จะเอาไปปลูกทางใดเนาะบ้านนี้ยายพาลูกไว้ปานอย่างบ้านนี้เมื่อกี้ยังพากันเศร้าโฮมอยู่หมองนี่เลยค่ะปาดโจเร็วขนาดเลย ให้ดูน้องโจ้กกอกนะคะเลียนลูกเลยเรามันจะเห็นอย่างนอแถวนี่ อ๋อ จะสร้างบ้านใช่ไหมคะ ก็เลยต้องถอนออกใช่ไหม อันนี้คือการคาดเดานะคะ ไม่แน่ใจนะคะป้าออนกับพ่อป้าออนบ้านนี่ป้าออนกับสิลกคือการเบิ่ง
เอาเลยได้บัดนี้พี่น้อง
ตากล้องเพิ่น
โอ้ยป้าออนก็เก่งเด้อป้าออนเด้อป้าออนเก่งเก่งป้าออน
ตากล้องจำเป็นบ้านนี่ ตากล้อง
โอ้ยดำนาแห่งเก่งนะป้าออนเนาะอืม
ดำหน้ายังเป็นบ่
เอาเจ้ากับป้าออนเจ้าก็เอาผ้ามัดคักๆขาขม่านะ
ยาอาชิก็มานะคะยาอาชิมานะคะ
อาเจ้า
ขามัดเอวนะมัดดีๆ
ยาอาชิสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ พี่สวัสดีค่ะ
มาหายาพานเพื่อนำสิ่งนี้มาให้
มามามาเข้าห่ม มาเข้าห่มพร้อม เพื่อนเป็นตากล้องอยู่ตอนนี้ยาพา
จ้าจ้า โอ้ยาพา
เราบอกกระดุกกระดิกเลย
ยาพาเจ้าคือเป็นตากล้อง โอ้โห
เราบอกเบี้ยหายใจอยู่บ่
เอาเล่ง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 
โอ้ เดี๋ยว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 ดูตากล้อง
ผู้ใดเล่งบ่ได้เฮ็ดหลายเด้อ
ตากล้องจำเป็น ตากล้องจำเป็นนะคะ
ตากล้องจะเป็น
เป็นตากล้องให้อันป้าออน
คือจะได้ยายเอ้ย
อักมือเด้อ
โอ้
เซ็ตน้ำหมากนี่เด้อตากล้อง
โอ้ตากล้องเก็ตมาเด้อว่าซั่น
เช็ดน้ำหมากเลยโอ้แซว
โอ้วันนี้เป็นเป็นวันเสาร์เนาะ
ค่ะค่ะค่ะ
พอดีซิเลอร์เฮดเจ้าน่ะจะไปหาเมื่อเช้านี่นะ
อยู่ในตะกร้าเนี่ยค่ะ
อ่ะ
ยากบ่เคยดอก
ครั้งแรกเลยเนาะ
ครั้งแรกครั้งแรก
ครั้งแรกบอก โอ้ จ้าอ้าวทุกคนเจอกันเนาะ
ยาชีเอายังมาให้ยาพาเนาะ
เอาอันนี้มาฝาก
น่ะนี่แนวฝากก็
เอาอันนี้มาฝากย่าพา
อย่างเนาะ
ผู้
เบิ่งไทยพุ
น้ำมา
ขอบคุณค่ะ
มาเลยมากดกดเลย คุณย่าอาชีก็ได้มาถึงแล้วนะคะ
ผู้กินหมาก
ค่ะมีหมาก
คงใส่กาแฟบ่พอเด้อนี่เด้อตากล้องอันส่องปูพองยาผ้ากับสั้นขนาดเด้อค่ะขออภัยได้หลายเด้อ
ซีนะคะเอฟ ซีจากแม่คมกีเอามาฝาก แม่คมกีอยู่ศรีสะเกษ เพิ่นเลิกคิดเห็นนะนะเพิ่นเราว่าอันฝากมาให้ ฝากมาเฮอเจ้า อันนี้
ผู้ผู้เขี้ยวบ่คะ ผู้
ผู้
เจ้ากับหมาก
ผู้เขียว
ผู้กระหมาก
มาฝาก
ปาดดีละแนว
ซื้ออยู่ตลาดสกลฮันอันนี้นะ
แนวหมากเรา
โอ้ยแนวมักอันเนี้ย
อันนี้นะเก็บมาแต่บ้าน
แนวหมากเรา
คุณหลายๆเด้
แต่บ้าน
อสุขุทุกคน
ผู้
คนอาหมากอยู่ไร
เนี่ยของมักเนาะ
ของมากของมาก เอามาตอนแมนจ้ะ
ยังอึด
อ่า
แพงกับแพง
แมนแพงเนาะ
แพงอีหลีหมากช่วงนี้
มาน่ะแพงผู้นะที่อยู่
เบะลงเบิ่งอยู่ล่ะใช่ล่ะอุ้ยอุ้ยอย่าไปซนแก้วน้ำเพิ่นเด้อ
เจ้าน้ำ
วางเจ้าก็วางลงนี่เปิดเบิ่งอยู่หมากนะเออตรงนั้นล่ะ
จ้ะ
โอ้ยหมากดิบบาทนี้ตังเขาจะซื้อมาให้อยู่
โอ้ย
คักเลยมันบ่ญา
เออข้ากันเนาะ
ของของโปรดของมักเพิ่น
สมใจยาพาแล้ว อุ้ยแพงเด้เด้นี่หน่วยละหกเจ็ดบาทด้วยนี่ หลายร้อยอยู่มั้งนี่เพิ่นซื้อบ่คะหรือว่าอันอยู่เฮือน
โอ้ยเพิ่นก็ซื้อตัว
จ้าเพิ่นอันเอาซื้ออยู่ตลาดอันสกลให้
อืมแพงเลยนี่หน่วยละ
จะมีอันนั้นคุณแม่คมกีเพิ่นอัน
บ่แม่นหน่วยละหกเจ็ดบาทบ่คะนี่
อ่าคุณแม่คมกีเพิ่นอยู่ศรีสะเกษเพิ่นว่าเออซื้อไปืป้าเฮอะซื้อเฮอแน่เพื่อไปป้ายาผ้าเพิ่นว่า
หมากหมากเขี้ยว อ ม ค่ะ
เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนนั่นแหละ ไอ้ซื้อมาแต่อันแต่บ้านอันของยายนั่นแหละยายน้อมก็ค่อยไปอันกอมาให้เจ้านั่นล่ะ ทางผู้เราบักไง
เบิ่งเขาเจ้าลุ่มหาหยังกันเนาะ
นี่ อ้าวนี่ใหญ่มากเลย ต้องให้มาดู
เหลือเชื่อ
บ่เห็นดิ
เฮ็ดละโงกขาวเหรอ
จักเขามามันเฮ็ดละง่างขามันบ่โกนไหม
เจครับเห็ดเจ
เจทานได้ครับทานได้
อุ้ยโพนปวก
อ๋อ
อย่าฝ่าไปฮักหลาย
ให้เบะมาเบิ่ง
ปวก อุ้ย
มันฝ่าฮักให้เพิ่นมาเบิ่งว่ามันเฮ็ดหยัง
โอ้ยเท่าหน้านุเลย
มาด้วยเหรอเอ้ยสวัสดีค่ะ
ฮะ
มัน
เพื่อน
มันมันลายลายแม่น่ะมันดอกมันลายลายไหม
แมนอยู่ว่าลุงจิมพอดูหน่อยค่ะ มันแมนอยู่ว่าเห็นละโงก
ไม่ใช่ นี่เห็นไหมเนี่ย
ขามันตันพร้อม
ถ้าเห็นอะไรงูมันใครแล้วมันไม่เจียงสิดอก
มันว่ามันขาโกนไหมนะ
ต้องให้อีเบมาเบิ่ง
อืม เดี๋ยวให้แกพามาดู
โอ้
เอาโยนทิ้งเลย
เฮ็ดผีเบื่ออีเบเกือบล่มเด้อ
เดี๋ยวจะต้องให้คนเปลี่ยนเป็นสูตร
ยายพาเกือบล่มเด้อสิบอกให้กำลังมายายพา
เดินมา
อ่ะเดี๋ยว
ครับผม
เอาดอกใหญ่มานี่นี่
เดี๋ยวให้ให้ย่าพามา
ขามัน
จะพิสูจน์
พิสูจน์
ตันพร้อมมาเนี่ย
ให้
เดี๋ยวให้แม่เบะกำลังมา
ขา เดี๋ยวต้องให้ผู้เชี่ยวชาญด้านด้าน
มาดานเฮ็ดเนาะ
เดี๋ยว ผมจะวินิจฉัยนะครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วผู้พิสูจน์เชี่ยวชาญมาแล้ว
หน้า
อยู่บอกของอยู่น่ะ
เตรียม
จะเอาเฮ็ดเพื่อเชียวของอยู่
นี่แหละความอันตรายของเห็ดละโงกขาวมันเบิ่งยาก
มันเหนียวนะ
ย่านอยู่
มันมันมันติดมือเลยนะนี่
เพื่ออีเบะสิมาหอดพุ่นนางเอกของซ่องกำลังสิมาเด้อค่ะ
เพื่อที่ย่างมาได้
เพื่อสิย่างมาหอดเด้อเขาเจ้าวงแตกแล้ว น่าจะเป็นเห็ดผีเบื่อสันนิษฐาน ยาพายางมากับยาอาชีนะคะ
เบิ่งขามันเนี่ยนะขามันตันนะ
แม่นร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์เฮ็ดละงู
แม่นอยู่บ่ เอา
เฮ็ดละโงกเฮ็ดละงู
อ้าว
มันแม่นอยู่บ่ล่ะเบะไปเบิ่งดีๆอยู่
แม่นแม่น
อาหายากเดียว
ขามันตันขาเป็นคนโคนในขามันบ่เหลื่อมได้
แมนแมนแมน
แม่นแม่น
แม่นบ่ ผมไปเก็บเอาไว้เขาเอากองออก
เอามาอีกแล้วเบา
เบะจะมาเบิ่งหม่องมันอยู่
เนี่ยจะกินหอมแม่นหอมอยู่อ่ะแม่น
เอาเก็บมาให้ย่าเลยใช่อยู่
แม่น
แม่นบ่หยา
เบิด
บ่ทำนี่บ่
แจงที่เราแม่นแม่นเฮ้ย
แมนแมน
ไปเก็บเอายังว่าเขากองไว้ยัง
แน่นี่ละ แน่นี้แล้วนี่หอมเฮ็ดละโงก ลูกก็บอกขามันตัน มีมันมีแมนเฮ็ดละง่าเฮ็ดละโงกอันนี้นะป้าป้าไปเบิ่ง
ไปเบิ่งเบะไปเบิ่งหม่องมันออก
อายุที่แล้วมันเริ่มมีแมนแล้วเลยเนาะอย่าพา ประสบการณ์หกสิบกว่าปีแล้วไม่
มันมีขา
แม่แม่ อ้าวไม่ก็มีขาหมดนั่นแหละในละง่ามันก็มีขา
ขามันบ่
แม่นแม่ เนี่ยมันขามันขิวแม่ยา มันมีแมนป้าแตนกอละซอแมน
กำลังสงสัยกันอยู่นะคะ
มันหอม
ว่ามันใช่เห็ดละโงกหรือเปล่าหรือว่าเห็ดละงาก
นี่ หอมก็มันงาม เจียงชื่อได้ เป็นนั่นนี่ละเป็นนั่นนี่ละเห็นละ
บ่แม่นเห็ดผีเบื่อบ่เบะเอ้ย
อะไรเพิ่น
มีจักดอกเนาะ
โอ้ยเอ็นเลิฟมานี่อ้าว ขาว
บ่ได้จิ้มเอาขานบ่
โอ้ย
เพื่อนอย่าสั่นสิเพื่อน
ที่เบาตีนมันนั่นแหละนะโอ้ยทำไมมึงสั่น
เจ้าพี่เอานะ
พระเจ้าก็เอา
ตีนก็ได้
เพิ่นบ่ได้จิ้มเอาตีนมันไง
แม่อันเพิ่นย่านมันบ่แม่น
อืมนี่เด้เบะ
เอา
แมน
พี่ตีนมันอยู่พี่
มันยังหนุ่มอยู่แมนอยู่ดอก
เอาเนี่ย
อ้าว
ขาเนี่ย
ยาว่าแมนก็สบายใจ
เอานี่เอาว่าแมน
มาอื่นมาเอาอีก มันยังพันจะหุ่น
นี่มันงามเลยมันบ่แดดมันก็มันก็เลยเป็นเป็นขาวเนาะมันดอกขาวใหญ่ดิ เอาไม่ใหญ่เจ้ามาละไป ผู้เดียวของคุณเด็กของเราหมายถึง
ส่วนลุงพลนั้นก็ขมักเขม้นกับการปรับที่นะคะ
ให้เลยขา
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องภูของยาพาแฟมิลี่ด้วยนะคะ
เพราะว่าถ้าเห็นละง่ามมันจะไม่มีกลิ่นเนาะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
เขาจะเอากินไก
โอ้